ช่วงสุดท้ายของเจาะลึกทั่วไทย inside Thailand ด้วยความเคารพ ตกผมตกใจเราสองคนนี้ตกใจจริงๆนะ
ใช่ค่ะข่าวด่วนเลยนะคะ
ข่าวด่วนข่าวด่วน
แจ้งมาจากเพจสื่อสารองค์กรของวัดธรรมกาย
ครับ
นะคะเขามีการแจ้งว่าสมเด็จช่วงนะคะ สมเด็จช่วงได้มรณภาพแล้วนะคะอายุ เก้าสิบหก ปีค่ะสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญแล้วก็เป็นผู้อดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชนะคะได้มรณภาพด้วยอาการสงบสิริอายุ เก้าสิบหก ปีพรรษา เจ็ดสิบหก หลังจากที่อาพาธป่วยมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วก็ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการฟอกไตมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นส่วนใหญ่ในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็วันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมาก็ได้ในช่วงรุ่งอรุณนะคะก็ได้มรณภาพนะคะอย่างสงบไปแล้วนะคะอืม
ครับช่วงนี้ในแวดวงคณะสงฆ์ในแวดวงศาสนา
ค่ะ
สูญเสียเยอะนะวันก่อนสูญเสียแม่ชีสันสนีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาเช้ามืดวันนี้ข่าวด่วน
วันที่เก้า
สูญเสียสมเด็จช่วงวัดปากน้ำ
ใช่ค่ะ แม่ชีสันสนีวันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดนะ
ตอนหกโมงนิดๆนะคะสมเด็จช่วงวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
ก็ ตอนเช้ามืดใช่ไหม วันที่เก้าก็คือวันนี้
วันนี้ค่ะช่วงรุ่งอรุณเขาใช้คำว่ารุ่งอรุณไม่ได้ระบุเวลาชัดเจนเช้ามืดวันนี้
ก็คือก็คือ รุ่งอรุณก็คือ ตอนเช้ามืดก็แล้วกันตอนเช้ามืดนะฮะ
ใช่ค่ะเช้ามืดวันนี้ค่ะก็แจ้งข่าวนะคะให้ศิษยานุศิษย์ต่างๆได้รับทราบโดยทั่วกันนะคะ
ชีวิตของสมเด็จช่วง เป็นชีวิตที่ฉุดฉาดโลดโผนโจนทะยานสามารถเอาไปเขียนเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กได้หลายเล่มเลยนะ
ใช่ค่ะส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวมาอัปเดตกันเนอะเราก็จะแจ้งอัปเดตข่าวความคืบหน้าต่างๆนะคะทาง
สุดยอด สุดยอด
Facebook ของเจาะลึกทั่วไทยด้วย
โอเค ครับ
วันนี้ได้เท่านี้จริงๆนะคะหมดเวลาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ